กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับกลับมาให้ผมกับ Black Desert Mobile นะครับ วันนี้ครับพี่ก็จะมาครับแนะนำครับตามสัญญาครับที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วครับว่าเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะแนะนำครับว่าเราเนี่ยควรจะเตรียมความพร้อมหรือดองของอะไรครับสำหรับแพทใหม่ที่กำลังจะเข้าหรือกำลังจะเข้าในแบบอันใกล้นี้นะฮะก็ อย่างแรกเลยครับที่เข้าครับแน่นอนครับ Dark Knight เข้าแน่นอนครับอันนี้ไม่ต้องเดานะครับว่าเขาประกาศนะฮะฉะนั้นครับ Dark Knight ครับพอเข้าครับอีเวนต์ครับที่มันมามันก็จะเป็นอีเวนต์เก็บเลเวลเหมือนเคยๆอะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ครับนั่นก็คือนี่เลยครับ นะครับมาตรงนี้นะครับแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับจากนั้นไปกดที่ General อะไรพวกนี้ครับสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ครับคือพวกซุปไก่ครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์หลักๆครับที่มันมาเนี่ยมันจะมากับพวกแบบเก็บเลเวลแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดองซุปไก่พวกนี้ไว้ได้เลยครับไอเนี่ยไม่ต้องดึงก็ได้ครับนะครับดึงแบบเนี้ยนะครับดึงไปเรื่อยๆครับซุปไก่นะครับก็จะใช้ประมาณ3มุกดำครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับหาได้อยู่แล้วครับก็ดึงมาเก็บไว้ดึงมาใช้ได้เรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าใครอยากย้ายครับก็จะเป็นต้องใช้เยอะมากเพราะว่า Dark Knight เนี่ยจริงๆไม่อยากรีวิวตอนนี้นะเพราะว่า คิดว่า global มันน่าจะปรับครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอของจริงมาแล้วค่อยคุยกันดีกว่าครับว่ามันปรับเก่งขึ้นหรืออ่อนลงหรือเหมือนเดิมอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอาชีพที่ไวกว่าแบบ Warrior แน่นอนครับนะครับเพราะฉะนั้นใครแบบอยากเล่นดาบระยะใกล้แล้วมีความเร็วมีความพลิ้วมีความสวยงามก็อาชีพนี้เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นจบไปสำหรับ Dark Knight ครับคราวนี้ครับเรามาดูดีกว่าครับว่าไอ้ระบบที่มันสำคัญครับที่คาดเดาว่าน่าจะเข้าคืออะไรครับอย่างแรกเลยครับที่คาดเดาว่าจะเข้าครับนั่นก็คือระบบนี้เลยครับ ระบบ Trade Run ครับถามว่าไอ้ระบบ Trade Run ครับบางคนเรียกว่าแบบ World Trade นะครับบางคนก็เรียกว่าแบบ ซื้อขายอะไรแล้วแต่คนจะเรียกครับแล้วแต่ว่าเกาหลีจะเขียนว่ายังไงบางคนจะไปแปลแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วแต่การแก้ไขครับซึ่งไอ้ตัวระบบ Trade Run เนี่ยถามว่า มันทำอะไรยังไงได้บ้างครับก็ขออธิบายคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวละเอียดจริงๆเดี๋ยวไปเจอกันตอนมันเข้ามาจริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ Trade Run นะครับมันก็จะเป็นระบบที่คล้ายๆกับว่า เรานะครับจะเอาเนี่ยคนงานครับ4คนนะครับปกป้องรถม้าของเราครับผมนะแล้วเราก็ลากรถม้าครับไปตามเมืองต่างๆครับระหว่างทางก็มีตีมอนบ้างเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็จะเป็นการเหมือนว่า พารถไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็ขายของครับแล้วก็เอาของมาใช้เอาของอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นแบบนี้ครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยครับนะครับคือนี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูฮะนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านเลยครับทีละอย่างครับเพราะจะได้แบบ นะครับคนใช้เก็บของอะไรปล่อยเขาไปนะฮะ สิ่งแรกที่ต้องมีครับ คนงานนะผมนะครับ คนงานอย่างที่พี่บอกไปแล้วครับ มันต้องใช้คนงานทั้งหมด 4 คนครับ ในการแบบเป็นคนอารักขารถม้าของเรานะครับ แล้วก็แบบช่วยตีมอนช่วยอะไรแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นครับ พอมันต้องใช้คนงานครับ คนงาน 4 คนถามว่ามีทุกคนไหมคำตอบคือมีทุกคนแน่นอนครับ แต่คำถามหรือว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับว่า เราเนี่ยจะใช้คนงานเลเวลอะไรครับ ตอบตรงนี้เลยครับ คนงานเนี่ยนะครับใช้เลเวลยิ่งสูงยิ่งดีครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีครับ นี่เห็นนี่ไหมฮะ คนงานครับ สีทองครับ สีทองเลยครับเลเวลสูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่เราควรเตรียมไว้นะครับ ควรเตรียมคนงานสีทองเอาไว้สัก 4 คนครับ แต่ถ้าถามว่าไม่มีแล้วเป็นอะไรไหม อย่างน้อยก็อยากให้ใช้สักสีม่วงอะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเตรียมดูครับ ลองวางแผนการดึงดีๆครับ ว่าจะดึงคนงานแบบไหนอะไรยังไงแต้มเราพอไหม ซึ่งถ้าใครอยากเร่งแต้มให้มันสูงๆอะไรยังไง มีคลิปทำไว้ให้ดูแล้วครับ ว่าการเก็บแต้มคนงานพวกนี้หาจากไหนอะไรยังไงลองย้อนดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีแบบ auto repeat quest ก็ตาม หรือว่าการวิ่ง NPC อะไรก็ตามครับ ลองดูครับ แล้วก็เป็นวิธีการเพิ่มแบบไอ้พวกแต้ม NPC ได้เยอะมากจริงๆครับฉะนั้นจบไปสำหรับอย่างแรกที่ต้องเตรียมครับคือคนงานสีทองนะครับ อย่างที่2ครับที่เราต้องเตรียมครับคือนี่ครับ มานี่เลยครับมานี่เลยครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ครับนี่ครับกด manage เข้าไปครับ ม้าครับ สิ่งที่เราต้องมีครับม้าเลเวล6ครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ม้าเลเวล6ครับคืออย่างที่บอกครับม้ามันเป็นตัวลากเกวียนลากรถอะไรของเราไปครับ ม้าเนี่ยครับแต่ละ tier เนี่ย มันจะมีระยะการเดินที่ต่างกันครับ เลเวล5เนี่ยมันจะได้โบนัสการเดินที่น้อยกว่าเลเวล6ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยม้าแนะนำเลยครับ หาเลเวล6มาให้ได้ครับเพราะม้าเลเวล6จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นประมาณ 5% ครับยิ่งมาเลเวลสูงครับยิ่งเดินได้ไกลครับเพราะฉะนั้น เตรียมทำม้ากันตั้งแต่ตอนนี้ครับก่อนที่ patch มันจะมาแล้วก็มันนู่นมันนี่อะไรกันนะครับแต่ตอนเนี้ยมันทำง่ายแล้วครับม้ายิ่งมีคนใช้ด้วยทำง่ายมากครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปจับม้าดูอะไรกันดูครับวิธีจับม้ามีให้ดูเหมือนกันครับเป็นคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นลองย้อนดูครับ คราวนี้ม้าจบไปครับอันถัดมาครับที่ต้องเตรียมครับคืออะไรครับ เห็นนี่ไหมฮะ เงินครับเตรียมเงินไว้เยอะๆเลยครับเพราะว่าการที่ลากรถเข็นไปอะไรแบบนี้ครับมันจะมีแหมจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่า shop ได้ไหม มันจะมีเหมือนแบบให้ซื้อของระหว่างทางได้อะครับมันจะมีระบบให้เราซื้อของได้ครับเมื่อ trade run เข้ามาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเตรียมเงินไว้เยอะๆเลยครับซื้อของใน trade run มาใช้ครับซื้อแบบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับแต่ไม่ใช่ซื้อทุกสิ่งนะฮะ ซื้อแค่สิ่งที่จำเป็นครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินเนี่ยเตรียมไว้เยอะๆครับไม่รู้ว่า เข้ามาแล้วเซิร์ฟเวอร์เขาจะปรับอะไรแบบไหนอะไรไง แต่ก็เตรียมไว้ก่อนดีกว่าครับ จะได้แบบไม่เสียดายแล้วก็ไม่ต้องแบบไปดึงแพ็คอะไรกันอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมเงินไว้ครับ คราวนี้ที่ต้องเตรียมอีกอย่างครับ ถามว่าเตรียมอะไรครับ นี่เลยครับ resource ครับ ไม้พวกนี้ครับ ไม้พวกนี้ครับ เตรียมไว้เยอะๆเลยครับ ถามว่าทำไมครับ อันนี้พี่เอารูปมาจากเพจ Reddit ให้ดูนะครับ เพจ Reddit ครับเขาก็บอกเลยครับ เห็นไหมนะครับ การแบบจะทำแต่ละอย่างครับ มันใช้ไม้เยอะมากครับ คือการที่เราจะสร้างรถเข็นได้นะครับ มันใช้ไม้ที่ค่อนข้างเยอะ ใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะครับ และรถเข็นเนี่ยแต่ละเลเวลครับ มันจะมีผลต่อช่องของมัน และมีผลต่อน้ำหนักของมันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่แนะนำเลยครับว่าเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ไว้ให้เยอะๆเลยครับ เพราะเราจำเป็นที่ต้องทำรถเข็นให้ได้เลเวลสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับสำหรับใครที่จะใช้ Trade run ครับ เพราะมันจะได้แบบเก็บของได้เยอะๆ แบกของได้เยอะๆในการลงแต่ละครั้งครับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตรียมไว้เลยครับพวกนี้ครับ เตรียมไว้ให้แนะนำครับ เก็บไว้สัก 20,000 ก็ยังดีนะครับ สัก 20,000 นี้ว่าน่าจะ safe ครับ ตอนนี้พี่ก็ไล่ฟาร์มไล่อะไรอยู่ครับ พยายามทำกลับมาให้ได้ 20,000 ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดองกันดูครับ อีกอย่างครับที่ต้องเตรียมครับคืออะไรครับ นี่เลยครับ เห็นไหมฮะ สวนผักของเรานะครับ หรือว่าข้าวครับทำไมพี่บอกว่าต้องเตรียมข้าวไว้เยอะๆครับ เพราะในการวิ่ง trade run แต่ละครั้งใช้ข้าวเยอะมากๆครับ ในการใช้ข้าวครับแต่ละครั้งเนี่ยใช้เกือบ 20,000 เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าวครับดองไว้ให้เยอะที่สุดครับ และที่ต้องดองไว้อีกอย่างครับ คือนี่เลยครับ เห็นนี่ไหมครับ พี่ดองไว้ครับ ไข่ครับ นมครับ แล้วก็ไอ้พวกปลาทั้งลงทั้งหลายครับ ยังไม่ต้องกดครับ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเลยครับ เพราะมันใช้เยอะมากครับที่ 20,000 เราฟาร์มไม่ทันแน่นอนครับ ไหนจะต้องปล่อยคนงานไปฟาร์มของใช่ไหมไหนจะต้องให้ trade run แบบใช้พวกอันเนี้ยในการเดินทางอีกครับ เพราะฉะนั้นมันไม่พอครับ เพราะฉะนั้นรีบดองกันไว้ตั้งแต่ patch นี้เลยครับ มีความจำเป็นมากครับ และครับที่ต้องรีบทำในบ้านให้สำเร็จก่อนครับ คือตอนนี้ถ้าใครสมมุติว่าตีบวก 40 ครบไปหมดแล้วใช่ไหม refine ก็ช่างครับ ค่อยๆทำไปก็ได้ครับ แต่พี่แนะนำว่าให้รีบอัพให้สุดครับ คือตรงนี้ครับ Food Storage ครับ รีบดันครับ รีบดันให้ level max ครับ เพราะว่ามันจะเก็บอาหารเนี่ยในคลังได้เยอะขึ้นครับ แล้วพอมันเก็บได้เยอะขึ้นเนี่ย ตอนนี้เราก็รีบฟาร์มครับ เอาข้าวยัดคลังไปให้เต็มเลยครับ เวลา trade run มาเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องข้าว short ครับ มันอาจจะไม่แบบไม่ short ตลอดไปนะ แต่แค่อาจจะช่วยช่วงแรกครับทำให้เราแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องข้าวอะไรมากครับ อย่างน้อยก็ยังหาของได้อะไรได้ครับ แล้วก็พัฒนาตัวได้จนถึงจุดนั้นเราอาจจะไม่ต้องใช้ trade run แล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองดูครับ ลองแบบอัพบ้านเนี่ยเก็บข้าวให้เต็มครับ แล้วก็มาฟาร์มของในข้าวให้เต็มครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ Trade run ครับที่ต้องเตรียมไว้จะมี 5 อย่างหลักๆ ก็จะคือประมาณนี้นะครับ คราวนี้อีกระบบครับที่จะเข้ามาครับที่คิดว่าน่าจะต้องเข้ามาได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่า เดาไว้นานมากแล้วครับ แล้วมันยังไม่เข้าครับ นั่นก็คือระบบนี้ครับ ระบบไต่หอครับ ระบบไต่หอครับเคยอธิบายไปแล้วครับ มันก็คือการปล่อยตัวละครครับ3ตัวของเราครับที่เลเวลสูงกว่า 45 ครับเข้าไปครับ แล้วมันก็จะไต่หอแล้วเราก็จะได้ของของเราออกมาครับ ซึ่งไอ้ระบบไต่หอเนี่ยมันจะได้ EXP ที่เยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบไต่หอเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดันเลเวลของตัวเด็กที่ดีครับ เพราะฉะนั้นครับพอพูดถึงตัวเด็กครับ สิ่งที่คิดว่าต้องเข้าอีกอย่างหนึ่งที่มันต้องมาได้แล้วแหละนะครับ เพราะมันดึงมานานแล้วครับ นั่นก็คือครับ การวิ่ง quest auto ครับ อันเนี้ยเคยอธิบายไปแล้วครับ มันจะมีแถบที่อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็จะทำให้แบบเราวิ่ง quest ครับ ได้ตามตัวหลักเลย เช่นถ้าตัวหลักวิ่ง quest ได้ถึงแบบด่านสุดท้าย ตัวเด็กก็จะวิ่งถึงด่านสุดท้ายครับ แต่ถ้าตัวหลักวิ่งได้ถึงแค่ด่านที่ 2 ที่ 3 สมมุตินะ มันก็จะวิ่งได้แค่ด่านที่ 2 ด่านที่ 3 ครับ หรือ world ที่2 world ที่ 3 ครับ มันก็จะวิ่งได้แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบเนี้ย ต้องเข้ามาได้แล้วครับ ถ้าระบบไต่หอมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบที่คิดว่าพี่คิดว่าจะเข้าหลักๆ ก็จะมีประมาณ 2 ระบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดองของลองเตรียมของอะไรแบบนี้กันให้ดีนะครับ แต่ trade run เนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปเลยนะครับ อย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับ คนงานสีทอง 4 ตัวครับ เตรียมไว้เลยครับ อย่างที่ 2 ครับ เตรียมครับมาเลเวล6ครับ เตรียมไว้ครับ อย่างที่ 3 ครับ เตรียมพวกอุปกรณ์ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้หินพืชอะไรทุกอย่างครับ เตรียมไว้ครับ อย่างละประมาณ 20,000 ครับ ฟาร์มเก็บไว้ได้เลยครับ ดองไว้เลยครับ ยังไงก็ต้องใช้นะครับ ข้าวครับ ดองให้เต็มคลังครับ และ food storage ครับ อันนี้ครับ อัดขึ้นมาให้เต็มครับ และเก็บไข่ เก็บนม พวกนี้เก็บไว้ให้หมดครับ ยังไม่ต้องไปใช้มันครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลักๆประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ของจริงมันจะเป็นไปตามที่คาดเดาหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าต้องเข้ามาแล้วล่ะนะครับ ก็จะคงประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแพ็กเกจให้ดูครับ ที่มีหลายคนถามว่าซื้อแพ็คไหนดีครับ ช่วงนี้มุกเยอะกันเหลือเกินนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้คงสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ